โอ้ยความเหี้ยกัน
เฮ้ยอะไรเนี่ย
ไม่ดีไม่ดี
ไม่ลง
เอา
นี่ไก่ย่าง
โอ้
ไม่เปลี่ยนเลยไม่อยู่เรื่องนี้
โอเคโอเคเจอสอง
เฮ้ย
เปลี่ยนหนึ่ง
เอาแล้วเปิดคนละด้านดีกว่า
คุณเมาแล้ว
แล้วเปลี่ยนเลยถูกไหม
เมาแล้ว
วางข้างกันงงหมดแล้ว เปลี่ยนเรียนนี้คนนี้
ตัวหนึ่ง
อะไรวะเนี่ย
นี่เปลี่ยนได้แล้วไม่อยู่แล้วไม่สู้แล้ว
หยิบไปนี้
โอ้ ไม่ดี
เอาแล้ว
ไม่ดี
เอฟซี
ทำเลยเปิดสิเอาผมทำก่อนดีกว่า
มันจะไม่เจอได้ไงวะ
จะแคปใช่ไหม
สรุปแม่งไม่เจอจริง
ไม่เจอจริง
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไอ้เหี้ยกลิ่นไม่ดี หนึ่งสองสาม
มันต้องเจออยู่แล้วป่ะ
สี่
เออ เกือบแห้งแล้วเนี่ย
เชี่ย
แต่ที่ไม่ได้เซ็ตตีนนะเจ๊ะ
อ่ะไปรีเลย
ตัวหนึ่ง เซตตีน
ครับ
ตัวหนึ่ง
กลัวกลัว กลัวกลัว นานไงว่าข้างจะขึ้นอีก
โอ้จบ
เซต
จบแล้ว
จะเปิด
ตัวเดียวครับ
มิโอ
อุ๊ยชุบ
เกิดอะไรขึ้น
ที่จะ1 กับ 3ไม่มีสอง
โอ้ย
เหี้ย
แสบตา
ผมไม่มีอะไรที่มีที่ทำเลย
ทิกเกอร์ไม่ขึ้นมอตอนนี้เด็กเกอร์ร่างสามหาย
เจอสอง เปลี่ยนหนึ่ง
ดี สตาร์ดีก็เออมันเป็นตัวต่อกันเลยโอเคทำได้งงอยู่
โอเค
ว่าไอ้แปลกๆมัน
ก่อนนะ
แปลกว่ะ
ตัวหนึ่ง
เอ้าไม่ทำอะไรอ่ะ
ไม่ทำไม่ทำ
โอเค
โอเคเราทำได้
เซต
นี่หรอ
โอเคโอเค
เปลี่ยนได้เหรอ
ลงก่อน
ใจไปตัวเปลี่ยนได้เหรอ
ลงก่อน
ใจไม่รู้แล้วเลย
เซต
ก็จบแล้วเหรอ
โอ้
ไม่รู้หลังจากนี้ถ้าเขาชิง
ด้วย
หมดแล้ว
หมดแล้วใช่ไหม
เชี่ยว
เอ๊ะเอาจริงว่ะเล่นได้
ทำก่อนเนาะเปิดสอง
อืม
รอดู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 
เพื่ออะไรหยิบหนึ่งอยู่ดี
หยิบหนึ่งอยู่ดี อันนี้9,000ป่ะ
ใช่ครับ
ขอดูหลุมหน่อย
มุกหลุมนิดเดียว
อ๋อแต่มันเปลี่ยนสามได้นี่หว่า
เล่นได้ฝั่งนี้
เปลี่ยนตรงนี้ไม่ได้นะเปลี่ยนนี้ได้ เอา คิดกันเอาอะไรขึ้นดี
ไม่เปลี่ยนครับ
ไม่จบอยู่ดี
จบอะไร
จบ
เซ็ต
ขอ10ซิงเกิล
เออ
ยืนกับคนที่จบ
มันมีไหมล่ะมันมีไหม
นี่
เปิดสาม
ลงอีกช่อง
ไม่มีจะมีตัวเล่นละ
ชิบหายละ
พี่แค่หมื่นโล
เมนผมทำก่อนเนาะ
ครับ
อ่า
เอาเซตสิ
มีไอ้นี่เนาะเปลี่ยนได้ใช่ไหม
เปลี่ยนได้
เปลี่ยนแล้วก็บวกนี่ได้ไม่ทำแพ้
ฮะ
ถ้าผมไม่ทำผมแพ้ไง
อ๋อใช่
ใช่ไม่ทำ กดนี่เพิ่มคนนี้
ครับ
แค่นี้
แค่นี้เหรอ
ทำแค่นี้
พี่ก็ทำอะไร
ทำได้แค่นี้ไม่ทำอะไรเนาะ
รอดได้ไง
จั่ว
อะไรพี่จะทำอะไร พี่จะทำอะไร
ของแดงหน้าของหา
ไปเดิมพี่
เปิดใช้ซีน แต่อาจจะใช้ซีนไม่ได้ save เลย
พี่ช้าใจเย็นเราคุยกันได้
โอ้ 13,000พี่
19,000 5 4
มีอะไร
เปิดห้าสี่สอง
โอ้
สี่ห้าไม่ดิลงผิดแต่มันใช่
อืม
รู้ว่าซีนมีใบในมือรู้อยู่ผมรู้ไม่ใช่ผมไม่รู้ผมรู้
มีแค่
ซีนในมือสองใบขั้นต่ำอะตอนเนี้ย เดี๋ยวคิดก่อนทำอะไรผมเป็นเมนเนาะทำก่อน
มันต้องมาโตนี่
ตอนนี้แตกหมด
ต้องมานี่ใช่ไหมบอกลงผิดอ่ะ
ไม่หมายถึงว่าไอ้เลนสุดท้ายอ่ะผมเป็นตัวอื่น
ถ้าให้คนนี้
ครับ
ทิ้งบวกคนนี้
เป็น
บวกเป็น 14ทำได้แค่นี้
14 ทำได้แค่นี้
หลุมไม่ครบครับขาดสองขาดได้ไงก็ไม่รู้
ไม่แย่เว้ยพี่ผม
หาสอง 14พี่ทำอะไรไม่ได้ เปลี่ยนไปก็พลังมันบวกขึ้น
บวกไม่สุดเนาะ
อืม
แต่
นั่นแหละเหตุผลของพี่แหละ
รู้อยู่ว่ามีแต่ซีน
อันนี้6 เกตอ่ะ
อันนั้นรถเกตหนึ่งเมื่อกี้บอก
ไม่ตกครับ
ไม่ตก
สองเปลี่ยนหนึ่งเปลี่ยนหนึ่งเปลี่ยนหนึ่งเนี่ย
เซ็ตครับ
มันตีแล้ววะ
เท้า
หนึ่งหนึ่ง
ไม่ต้องเลือกเท้าเท้าหมดเลยสามใบ
เหี้ยอะไรเนี่ย
ไม่ต้องเลือก
ไม่มาสามใบเลยว่ะ
ไม่ต้องดู power หมดเลยไม่ต้อง
มีแต่หนึ่งแล้วก็แบบมันโตไม่ได้กันโตช้าไม่ได้มาสามใบ
ดูทำไม
เออไม่รู้ดูทำไม
เป็นลิง
อืม
เหมือนถมหลุมอะ ไปคนไหนก่อนนะ
เฮ้ยเอาอะไรที่เราเนี่ย
ไม่ได้ไป
ไม่ใช่หรอก
สี่จบ
กูหยิบมาไม่คิดอะแค่นี้แหละ
เด็กมันโง่
อ๋อเออใช่เลย
เปิดสามก่อน
กูที่เดิมไม่เปลี่ยนแล้ว
เจอฮีบวก 1,000วันนี้เปิดสอง
กูที่เดิม
โอ้ยห้ลงครบ
โอ ยของดี
ตัวนี้
มีซีนได้ด้วย
หลงครบเอซีเอซีเอเรดิโอ
ลดเกตตัวนี้ ยังไม่ดี
อะไรวะ
ตัวหนึ่ง
คุยเรื่องแล้วมัน
เด้ไปวะ
เหมือนซีนจะยังไม่ค่อยดีเลย
เห็นไหม
จำไว้คุณจำไว้
มือเหรอ
จำไว้
เห็นสนาม
อ๋อเห็นหมดเลยเห็นหมดเลย
เทปแปลกนะเดี๋ยวติดโดนแน่
ไม่เอาซีนเหรอ
ไม่เอา
มีอยู่มือแล้วยังไงล่ะ
ไม่เอา
อ่ะเจอหนึ่ง
ตัวหนึ่ง
เหนื่อยจัง
เหนื่อยสิ
ไม่มี
เอา
แต่ไม่เอา
เห็น
เปิดให้เห็นเลย
กูเห็นแล้ว การ์ดใบนั้นของนายน่ะฉันเห็นแล้ว
โอ้แล้วก็
ไม่ได้ เขาโดนหนีอย่างเดียวเลยพี่ เขาเกมอะไรก็โดนอย่างเดียวเลย
เฮ้ย แต่ skill ติดอยู่
แต่เขาไม่อยากโดนอย่างเดียวเลย แล้วก็ลดเกียรติผมเกียรติผมไม่เลิกเลยสนุกอยู่คนเดียวเลย
โอ้โหไอ้สามเลน
พี่ดูหนึ่ง
โอ้โหอารมณ์ซีนก็เท่านั้นอ่ะ
พี่ดู
เล่นพี่เดี๋ยวผมก็กลับมา
อารมณ์ซีนก็โดนเตะซีนอยู่ดี
ที่เก้าเหมือนเดิม
ไม่มี
แต่เขาว่าถ้าเอาเลือดแต่สี่ใบผมเลยต้องหา
อ๋อไม่มี
มาเลย
หาซีไง
เอ้ย
ไม่เขาเล่นแค่เบสซ่ากับไดนา
เพื่ออยากลองอยากลองอยากลอง
เพื่อ
ถ้าจะลองลองทีก้าไดนาดีกว่า
อย่าทำเลย
ทำไปจ้ะ
เขาไม่ทำหรอกเขาจะเปิดหาซีไง
โอ้โหโอ้โห
นี่เขา
skill เฮียเหมือนความเจ็บ
กลับบ้าน
โอ้ยชน
บวก2,000 ให้
เขาแต่ไดนาที่ก้ามาแต่เอาที่ก้า
นี่
อ่ะ
เนี่ย
อะไรนะ
อ่ะพี่ทำอย่างนี้ก่อน
คนนี้
บอกคนนี้
อ่ะ
ไอ้เพื่อ
นี่
ไม่จบ
มา
เปิดห้าหาสี่
อืม
โอ้ยอะไรเนี่ย
เท่าไหร่นะ
อันนี้
แต่ไม่ได้หลีดนะจ๊ะ
ช่างมัน กูทิ้งไปตั้งแต่แรกแล้วไม่เห็นเนาะเฮีย
เสร็จแล้วผมมาบอกผมนะ
นอนให้
อืม
ผมไม่ได้กับคุณแล้ว
นอน
เอ๊ะ
นอนนอน
แล้วก็เอาหนึ่งใบไว้ใต้กอง
เดี๋ยวผมจะเริ่มตามใหม่ได้แล้ว
เสร็จแล้ว
ไม่ศูนย์อยู่เหรอเนี่ย
เสร็จแล้ว
ตอนนี้
อยากได้ซีนเลยว่ะอย่างเงี้ย
มึงไม่ยอมอ่ะมึงดื้ออ่ะ
สาม
แล้วผม
ไม่ลืมไปว่าไม่ใช่โมโนอาร์คิดว่าเป็นโมโน
จบยัง
หลอนเจอโมโนจนหลอนนะมึง
เออนึกว่าเป็นโมโน
อันนี้ก็ ชนะเดนี้
ได้เนี่ยผม
เหนื่อยแล้ว ลำบาก
ไม่ตก
ไม่ได้มี
หมื่นเดียว
ไม่เป็นลีแล้วก็สนุกแล้วไม่สนุกแล้วนะ
พรุ่งนี้วันเสาร์
อันนี้นอนกดเทคนี้ก็เป็น14,000
ครับมันก็คือ
ไม่แพ้อยู่ดี
ใช่ใช่
ไม่แพ้อ๋อมีหลุมใช่ไหม
เอ้าทำไมอ่ะ
ไม่
ถ้ามีกดนี้บวกนี่ก็จบอ๋อ14,000
ยืนสาม
ไม่นี่จะเล่น
อ๋อยืนสามก็หมื่น
หลอนอะไร
หลอนหลอนหลอน
เจอหนึ่งเจอหนึ่ง
เออหนึ่งหลอนจัดละ
ไม่ได้ถ้าน้องเซ็น
เอื้อแตกแน่เลย
เห็นน้องเซ็นทุกอย่าง
จบเลยนะ
อย่างนี้จบแล้ว
ถ้าเขาแปะซีไม่ได้ผมชนะแล้ว
แล้วแต่
อ่ะวาง
ลอง
ไม่ต้อง กูแตกละไอ้เหี้ย
ไม่โต
เออ
พูดกันตรง
บังคับแม่งไอ้เหี้ย
เอื้อ7,000เลย
ชน
ชน
แล้วเราคิดอยู่
เปิดห้าซีน
ผมก็ยังได้ลีดอยู่ดีอ่ะ
เฮ้ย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 มี
อ๋อโอเคโอเคโอเค
มีอ่ะทำก่อนทำก่อน
ทำก่อน
ไม่ทำมึงแพ้ไอ้เฮียจบแล้วนี่
เอาบวกไปบวกไปเรื่อยๆเลยบวกนี่
พี่กดเทค
ผมไม่โกรธเลยผมโกรธมาก
8,000
ไม่รู้เลยผมจะซื้อตอนกลับบ้านให้ได้
17,000
ไม่ซื้อตอนอะไรสักอย่างที่มันดีๆอ่ะ
นอนสาม
อืม
จบ เออ 1-1
นี่ไงครับ
เคนมีอะไรจะให้พี่ไหม ถามก่อนนะก่อนที่จะ
เมื่อกี้พอกูตัดให้มันไม่ดีไม่ใช่หรอ
เออ
ต้องสับให้มันดีเลยอ่ะ เล่นเลยแล้วกัน
ก็ต้องเล่นเช็ดเลย
เราไปรีด
อ๋อจริงด้วย
ไม่รู้โวยเฉย
สองคน
หมดมีแต่หนึ่งซีโร่ก็สองเต็มมือเล่นไม่ได้เลย
ยังไงอัตราส่วนต้องมีสามเยอะกว่า ต้องมีสองเยอะกว่าอยู่แล้ว แต่ว่า
เออพวกนี้ทำอะไรไม่ได้
อัตราส่วนต้องมีสองเยอะกว่า
ไม่มีไงอาสองเลย
ในการเล่น
มือเน่าสองตาติดมีแต่หนึ่งมีแต่หนึ่งสองตาติด เลยสองตาติด
แล้ว
จบแล้ว
ยักเดินมาให้น่าสนใจจริงๆนะ
หนึ่ง
เดี๋ยวไม่แปลแล้วสีเลยต้องแปลแล้ว
ตัว
ไม่แล้ว
เอาสิ
แค่นี้
ไม่ลุ้นเลยคือเห็นไม่ลุ้นเลย
ห้า
พี่เป็นสายเล่นกับผมนะ
เออไม่มีลุ้นเลยแบบโอ้โห
เจอเปล่าเจอ
สาม
ได้เจ็ดสี่แล้วนี่ตายนี้ที่มันเปิดดีนะเปิดได้ไหม
ไม่กะให้เราลุ้นเลย
ทิ้งไปไร้สาระไอ้เหี้ย
ลำบากวะลำบากวะ
อืม
ลำบากวะ
เปิดสามลอง
ลำบากก็ลำบากก็
อันนี้แล้วกัน
อืม
เรียบร้อยแล้วครับ
เดี๋ยวเปลี่ยนไป
สโลว์เพย์อ่ะ สโลว์เพย์อ่ะครับ
อืม
ตัวหนึ่งผมไม่รี
เฮ้ยแป๊บนึง
ได้แล้ว
ว้าวผมไม่รี
เลือกได้
ตั้งอีกตัวหนึ่ง
พี่เพิ่งขับขี้มือไปเมื่อเช้า ไม่มาอีกแล้วอันนี้พี่แพ้ให้
เชื่อ
พี่คนนี้จนหนึ่ง
ตัวหนึ่ง
แล้วสิ่งที่เรารอคอยก็มาถึง
โอ้โหชิบหาย
กูชิงตกลงวันกันเนี่ยครับเนี่ย
แต่ไม่
ตกลงแล้วครับ
เก็บ
อึ๊บ
ไม่ใช่นะอันนี้แจก power เลย
ตัวเดียวหรือเปล่า
คิดก่อน
ตัวนั้นแจก power ให้คนอื่นได้หมด
ผมไม่ใช้หลุมนะ
นี่ครับ
เศร้าเลย
ต้องโบกันตายเพราะเดี๋ยวเขาโดดได้ โดดน่าจะโดดได้ด้วย ต้องโบ
ตี power 11ติดลบไป2
ไม่ลอง
พี่เป็นลีดเนาะ
พี่ทำก่อนเลย
เปิดห้าหาซีน
เป็นติ๊กเกอร์อีกไหม
เป้าหมายของพี่มันคือแค่นี้แหละน้อง
วันนี้เปิดห้า หาซีนเจอละ
เดี๋ยวแล้ว จะฮีด้วยปะเนี่ยฮีด้วยคุณเลิกคุยเลยนะในเนี้ย
ไม่โมครับ
ไม่เจอ สี่แล้วก็เปิดสอง
พี่โดนแย่งฮี แย่งซีนว่ะ
เอา
เราหาว่าตัวอะไรนะ
ได้เหมือนกัน เอาเมนนี้
ครับ พี่ ไม่กดอะไรเอ้ย
ต้องไม่ยกตัวนี้ขึ้นก็จบแล้ว
ต้องกดต้องกด
ทำไมจบ
ก็อันนี้หมื่น ก็ไม่หมายถึงตัวนี้ยกขึ้นแต่ว่า
กูแพ้แล้วป่ะเนี่ย
กดคนนี้
ก็จะตั้งมา
แพ้แล้ว ถ้าโดดไม่ได้ก็ยังมีซีนด้วยนะซีนแล้วมีหลุมด้วยนะ ไอ้เหี้ย
จบแล้ว
เขาโดดได้
เฮ้ยพลังอาร์คเบซ่าของน้องเซน
ไม่ผมไม่ได้กลัวคุณ
โอ้โหกว่าจะมา
ชนะแล้วน้อง
เนี่ยไม่โตไม่ได้อะ